เข้ามาหน่อย
ขึ้นคำมาดีกว่า
อย่างเงี้ย
ไม่เห็นตัวเองว่าอยู่ไหนวะ
ก็รู้สึก ตื่นเต้นยังไม่ค่อยเคยทำงานร่วมกับ น้องมาก่อนก็ ไม่รู้ว่าจะเข้ากับน้องได้ไหม
ก็รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นดีค่ะเพราะว่าก็ไม่เคยลงชุมชนแล้วก็เคยเห็นแบบพี่ได้ใส่เสื้อกาวสั้นเงี้ยก็อยากใส่
รู้สึกว่า ใส่เสื้อแล้วดูดี <laughs> เขาห้ามเข้าหรือเปล่าตรงเนี้ยมะปาง ต้องหลบนะเพราะมัน <laughs> ห้ามสุนัขเข้ามา
ตบค่ะ
ก็ดีนะคะรู้สึกว่าไม่ต้องทำคลินิกดี
ก็รู้สึกดีเพราะว่า มันเป็นงานที่ มันไม่เหมือนการทำงานคลินิกเนาะคลินิกมันก็ตัวคนเดียวอะไรเงี้ยชุมชนก็คือเป็นการทำงานอีกรูปแบบนึงที่ต้องคิดเยอะก็รู้สึกดีที่ได้มาทำงานกับเพื่อน
ชอบเป็นการทำงานที่สนุกได้ทำงานกับเพื่อนด้วย ชอบตอนไหน ก่อนที่จะลงจริงๆอะมั้งตอนที่คิดงานอะไรเงี้ยทุกคนได้มาช่วยกันจะง่วงบ้างหลับบ้างแต่มันก็แบบคือเราก็ช่วยกันอะไม่ค่อยมีใครทิ้งกันอะ
ชอบตอนทำงานร่วมกันโดนด่าก็โดนด่าด้วยกัน
ด่าด้วยกัน
ไม่โดนด่า
เหมือนตอนที่เรากำลังเครียดๆกันอยู่ เหมือนเราก็ให้กำลังใจกันว่าเดี๋ยวมันต้องคิดออกนะ
ชอบความรู้สึกที่ได้ไปเจอน้องๆชอบความ ใสๆของน้อง
น้องก็น่ารักค่ะ
ชอบตอนที่แบบว่ามาช่วยกันคิดหลังจากที่เลิกหมดคาบแล้วค่ะหลังจากนั้นที่ไประดมความคิดกันทีหลัง เราก็จะมาอยู่ด้วยกันแล้วก็จะเป็นช่วงที่แบบมีเพื่อน
หลายๆอย่างก็แบบชอบเวลาที่พวกเราอยู่ด้วยกันเราทำงานร่วมกัน มันดีการทำงานแล้วก็กินกัน
หมายถึงว่าอย่างนี้แกเมื่อบอกว่ากลุ่มเราเนี่ยมันจะมีคนหลายประเภททั้งผู้ตามผู้นำแล้วก็คนคอยไก่เกลี่ยก่อนในก่อนจัดตัวเองเป็นคนประเภทไหน
ไก่เกลี่ย
คอยไก่เรื่อง support เงินนี้เป็นเรื่องคอยไก่เกลี่ยไหม
น่าจะเป็นผู้ตามที่ดีมากกว่า
เป็นผู้ตามที่ดีค่ะ
ก็เหมือนบางครั้งก็เป็นผู้นำบางทีก็เป็นผู้ตามบางทีก็สลับกัน
สุดยอดค่ะ
อิ่มหลับอยากกินเกินอิ่มหลับทำงานแล้วกันทำงาน
ทำงานมาสี่คำ
รักพวกแก
เอ้ย
มันดีมาก
อ๋อ
ดีจังเลยไม่รู้
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ